ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อร้าน กระเพาะปลาเยาวราช by คุณทราย
ครับ
ทุกๆงานยกทัพของเราทุกๆงานที่เป็นครัวคุณต๋อยที่ไปข้างนอกทรายไปกับเราตลอด
ใช่ครับ
เป็นเจ้าเดียวท่านผู้ชมเป็นจริงๆไม่ใช่เจ้าเดียวเป็นหนึ่งในเจ้าที่ ไม่ว่าจะอย่างไรไม่เคยบ่นไม่เคยท้อไม่เคยมีเสียง ทำงานเต็มที่ตลอดแล้วผมไปว่าอะไรไปเตือนอะไรหรือไปทำอะไรก็ตามทำตามนั้นไม่มีเถียง
ครับ
ไม่มีจริงๆ ทำงานเนี่ย ตั้งใจจริงๆสองคนสามีภรรยาช่วยกันขายเดิมทีเดียวสามีไม่ได้ติดนี่หรอกไม่ได้ทำอันนี้หรอกสามีทำงานติดฟิล์ม
ติดฟิล์มครับ
ติดฟิล์มก่อน
แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ติดเมีย ตอนนี้มาอยู่ช่วยเมียขายขายดีอะท่านผู้ช้ม
โอ ยขายดีมากร้านเนี้ย
เพราะกระเพาะปลาเยาวราชนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆทรายนี่มาก่อนยากจนมากมีเพื่อนอยู่เยาวราชก็ไปนอนบ้านเขาว่าตรงๆแล้วก็เห็นบ้านเขาขายกระเพาะปลาเขาก็ขายรวยเอารวยเอารวยเอาเห็นก็สง
ใช่ครับ แบบประจำ
ม่าทำยังไงอะม่าบอกสูตรได้ไหมเขาก็ไม่ได้บอกตรงๆนะเขาบอกอยากรู้ก็ดูเอาเอง
ไม่ได้บอก ดูเอง
ก็โอ้โหกว่าจะดูเอาเองเป็นนะท่านผู้ชม เด็กด้วยมันก็ดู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 ไปเรื่อยๆกว่าจะทำได้อันนั้นเรื่องหนึ่งละทำกระเพาะปลาได้แล้วเสร็จแล้วก็อยากจะทำห่อหมกว่าง
ครับ อืม
ห่อหมกทำไงไปถามเพื่อนโอ้โหเพื่อนก็ใจดีมากใจดีสุดๆเป็นเพื่อนรักกันเลย
ยังไงฮะ
บอกนะครับ
บอกวันละอย่างวันละอย่าง
โอ้โหเพื่อนบอกว่าระยะ
มันบอกวันละอย่างจริงๆท่านผู้ชมบอกวันละอย่างบอกจนสุดท้ายแล้วทำเป็นเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นห่อ
โอ้โห
อ่า
ที่ต้องห่อหมกเพื่อนมันบอกว่าวันนี้ยุ่ง
โอ้โหเพื่อน
วันนี้มันเมื่อยคอไว้ก่อนโอ้โหมันทนไม่ไหวจริงๆแล้วเอาถ้างั้น ไม่บอกก็ไม่บอกวะ ฉันทำย่างเลยก็แล้วกัน
<laughs> ก็ห่อมันอย่างนี้เลย
เนี่ยห่อหมกย่างไอ้ทรายคิดเอง ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าท่านเห็นตอนนี้เยอะแล้วนั่นในประเทศมีห่อหมกย่างนี้เยอะนะ
เยอะเป็นแบบนี้เลยพอห่อง่ายๆแล้วจ้างกินกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าสงสัยเกิดมาแบบเดียวกันนะ
น่าจะ
เกิดมาแบบห่อแบบนั้นไม่เป็น
คือไม่ใช่คือพอทำเป็นกระทงแบบว่าไปนึ่งไม่เป็นก็ ม้วนๆอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่ห่อหมกปกติจะนึ่ง
ใช่ มันนึ่งแต่อันนี้มันย่างไง
นึ่ง ใช่ก็คือ
มันไม่เหมือนกันมันหอมไม่เหมือนกัน
ห่อหมกเนี่ยอย่างนั้นจะต้องเป็นกระทง
ใช่
กลัดเป็นกระทงคือจับทำมาแล้วก็
ใช่ คุณทำเป็นป่ะ
ฮะ
กระทงนั้นคุณทำเป็นไหมอย่างนั้น
ทำเป็นหนูลอยวันเพ็ญเดือน12 ลอย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละกระทงคนละกระทงกระทงของห่อหมกคุณทำเป็นไหม
คนละกระทง
ทำ
เก่งโก้เก่ง
โอ้นี่เขาทำได้หลายกระทงเลยนะครับ
ท่านผู้ชม แล้วเอามาขายในงานด้วยคือหอม
ใช่ครับ ล่าสุดโดนไป4กระทงอ่ะ
เอา
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วพี่งอนจัง
เนี่ย
ก็เขาเล่นตลกกันอยู่แหมจะรีบไปไหนแล้ว
ตัดแต่ว่า
กระทงอะไรบ้างดู <laughs> ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ ร้านกระเพาะปลาเยาวราช by คุณทรายก็เลยมีห่อหมกทะเลย่างมาอยู่ในนั้นด้วยอร่อยจริงๆไหมเดี๋ยวมาดูกันขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภรนันท์สุขมากจากร้านกระเพาะปลาเยาวราช by ทรายครับ
พี่ชายนะครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ทรายนี่ที่อาเล่ามันเรื่องจริงไหมลูก
เรื่องจริงทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมลูกอย่างนั้นเลยนะตอนแรกที่ไปขอให้อาม่าช่วยสอนนะอาม่าบอกอยากรู้ก็ดูเอาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาไม่สอนค่ะ
ใช่ไหมไอ้คำว่าดูเอาเองที่ว่าน่ะทรายดูอยู่นานแค่ไหนกว่าจะเป็นกระเพาะปลา
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ให้เราดูนานนะคะแบบว่าเวลาที่เขาเตรียมเครื่องไว้เนี่ยเขาจะเตรียมล้างผักชีทำเส้นหมี่ไว้ทำอะไรไว้พอเราไปเล่นกับเพื่อนหรือเราไปนอนกับเพื่อนในบ้านบ้านเขาจะมี2-3ชั้นเนาะเขาก็จะแอบต้มตอนที่เราหลับ เราก็ลงมาเข้าห้องน้ำเพราะข้างล่างจะมีห้องน้ำห้องโถงค่ะเราก็จะมาดูว่าอุ๊ยเขาใส่อะไรลงไปเขาใส่อะไรลงไป
ส่วนใหญ่ที่ไม่จริงๆถ้าคนเขาหวงสูตรเขาก็
เรา
เขาไม่ให้
เขาทำตอนเราเผลอแหละ
ใช่เขาจะไม่ให้เราเห็นว่าตอนที่เขาต้มเนี่ยเขาใส่อะไรลงไปก่อนแล้วต้องทำยังไง
ใช่
ใช่
คนแป้งแบบไหนหนูก็มาเข้าห้องน้ำหนูก็ดูพอวันต่อมา2-3อาทิตย์หนูก็ขอไปบ้านเพื่อนคนนี้อีกเพื่อที่จะไป เห็นว่าเขาจะทำยังไงต่อ
จนเป็นน่ะ
ใช่ค่ะ
จนเป็น
ก็จำมาทีละหน่อยอะค่ะ
ทีละหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วนึกว่าชีวิตนี้มันจะจบแค่นี้อ่ะนึกว่าจะเจออย่างนี้อย่างเดียวเปล่ามาเจอไอ้เพื่อนห่อหมกนี่อีก
ใช่ค่ะ
จริงว่ามันบอกสูตรวันละอย่างอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูดิ
ตั้งอยู่คู่กันค่ะแต่พอดีว่าเราอะเห็นเขาทำเป็นห่อหมกกระทงละ10 บาทซึ่งมันน่ารักเราก็อยากจะทำเป็นทีนี้เราก็ถามว่าเออมันใส่ยังไงมันใส่ทำยังไงเขาก็บอกวันนี้ก็บอกอย่างนัดต่อไปก็บอกอย่างทีนี้พอถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำกระทงเนี่ยเราทำกระทงไม่ได้ เราก็เลยไปซื้อกระทงหนมเข่งที่เป็นใบตองแห้งอะค่ะมาหยอดค่ะ
อ๋อเอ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 อ
พอเราไปซื้อกระทงหนมเข่งมาแล้วเราแบบเราก็มาหยอดเหมือนตามที่เขาบอกอะมันไม่ได้ค่ะมันไม่สวยค่ะ เพราะใบตองมันแห้งแล้วมันไม่สดค่ะ
มันแห้ง
ใช่
หนูก็เลยคิดว่าถ้ามันทำใบตองยากเราก็ลองเอาใบตองมาแผ่แล้วก็ลองใช้ไม้กัดห่อดูดีกว่า
ยากนัก ย่างมันซะเลยเพราะจริงๆของเขานะเขาใช้นึ่ง
ใช่ค่ะย่างเลยค่ะ ใช่ค่ะใช้นึ่งค่ะเป็นสูตรนึ่ง
ย่างมันซะเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดิเรื่องชีวิตจริงๆมันเกิดอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมเหมือนนิยายมาก แต่ทุกวันนี้นะครับไปครัวคุณต๋อยทุกยกทัพขายดีไหม
อืม
ขายดีค่ะ
ขายดีจริงๆต้องรักษาคุณภาพไหม
รักษาคุณภาพค่ะ
เวลาถ้าเกิดว่าไม่ได้อย่างใจโดนไหม
โดนค่ะโดนค่ะ
โดนเด็กครับไม่โดนได้ไงดูไม่ดู
อืมไม่ดุค่ะแค่ตักเตือนเฉยๆค่ะ
โอ้ อย่างนี้ดีพูดจาอย่างนี้ดีมากท่านผู้ชมเรามาดูว่าเขาทำกันยังไง
ครับ
ห่อหมกทะเลย่าง นี่ครับ
ค่ะ
นี่สามีนะครับ
ค่ะ
คนนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินไม่ติดแล้วฟิล์มติดเมียแทนนะครับ
ค่ะ
โอเคเริ่มจาก
ค่ะ เริ่มด้วยพริกแกงค่ะ
ครับ
นำพริกแกงมา3ขีดค่ะ
ครับ
เนื้อปลากระพงขูด1กิโลกรัมค่ะ
ครับ
นวดให้เข้ากันค่ะ
ครับ
จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะคลุกไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
นวดพอได้ที่แล้วใส่ไข่ไก่4ฟองค่ะ
ใส่ไข่ไก่ไปอีก4 ฟอง
ค่ะใส่ไข่ไก่4ฟองค่ะ
ครับ
แล้วก็นวดคนไปอีกค่ะ จนไข่มันแตกเข้ากับเนื้อปลาค่ะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ ครับ
ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ
ตามด้วยกระชายปั่น1ช้อนโต๊ะค่ะ
นี่เนี่ยไอเนี่ยสำคัญมาจากไหนเนี่ย
ใบมะกรูดซอย1ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะให้เนื้อปลามันเข้ากันค่ะตามด้วยหัวกะทิ1กิโลกรัมค่ะ
นึกภาพนะท่านผู้ชมมันบอกทีละอย่างทีละอย่างนะท่านผู้ชม
ค่ะ นวดไปค่ะนวดให้มันละลายแตกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วหนูก็นำไปนวดในกะละมังน้ำแข็งอีกทีหนึ่งค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อให้เนื้อมันเด้งฟูค่ะให้มันเซ็ตตัวค่ะ
เด้ง ใช่
แล้วเราก็เตรียมใบโหระพาค่ะปูลงไปสัก2-3ใบค่ะตักห่อหมก1ทัพพีที่เรานวดในน้ำแข็ง ลงไปค่ะแล้วตามด้วยเนื้อปูค่ะโปะข้างบนค่ะตามด้วยปลาหมึกค่ะแล้วก็มีเนื้อกุ้งลวกด้วยค่ะ
แล้วก็ ครับ อืม อ๋อ
ค่ะ โปะลงไปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยใบโหระพา1ใบถึง2ใบตามใจชอบค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ทีนี้เตรียมห่อค่ะก็หนูก็จะใช้ไม้กัด ห่อ
เนี่ยโทษฐานทำกระทงไม่เป็นนะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช้ไม้กัดห่อแล้วเราก็ตัดแต่งเอาค่ะว่าจะเอาเป็นรูปไหนแล้วก็เตรียมติดเตาย่างค่ะ
เนี่ย ไม่กิน
ชุบน้ำมันเล็กน้อยค่ะเพื่อไม่ให้ใบตองแห้งแตกตึงค่ะ
ไม่งั้นมันจะแตก
ใช่ค่ะ
เวลาไปย่างอยู่ถ้าไม่ชุบน้ำมันมันจะแห้งมันจะแตก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่
ใช้ไฟปานกลางค่ะ
มันประมาณเท่าไหร่กี่นาทีเนี่ยถึงจะได้เป็นอย่างนี้
ประมาณ5-7นาทีค่ะ
มันถึงจะเป็นอย่างนี้เอามากินกับข้าวแสนอร่อยมีน้ำปลาพริกซะหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโปะบนข้าวสวย ใช่ค่ะ
เด็ดเลยท่านผู้ชมห่อหมกทะเลย่างครับ
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่าถ้าทุกท่านดูรายการอยู่นะฮะท่านอาจจะเห็นว่าจริงๆนะที่อื่นเขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ได้มาเคลมว่าทรายทำเป็นคนแรกของโลกนะแต่เพียงแต่ผมตั้งใจจะพูดว่าทรายทำเพราะความไม่รู้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ
เด็กขนาดนั้นตอนนั้นนะฮะแล้วจะถามว่าไปดูจากอินเทอร์เน็ตไหนอะไรมันไม่ใช่มันหลายสิบปีผ่านมาแล้วไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยรู้แต่ว่าฉันจะทำอย่างนี้ใช่ไหมทราย
ใช่ค่ะ
รู้แต่ว่าถ้าฉันทำอย่างนี้ได้ฉันก็จะทำแล้วมันก็เลยกลายเป็นห่อหมกทะเลย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดิมทีเดียวเพื่อนที่เขาทำกันนะเขาก็เอาไปนึ่งนั่นแหละ
ค่ะไปนึ่งค่ะ
ไปนึ่งเป็นห่อหมกสวยๆที่เราเห็นกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ห่อหมกทะเลย่างมันก็มี เสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
เนื้อห่อหมก เนื้อห่อหมกฟูเด้งความเผ็ดของพริกแกงเขานะ
ค่ะ
มันยิบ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 มันกำลังหอมพอดีเลยครับอา
อืม
และตัวกลิ่นที่ย่างกับใบตองอ่ะ
อืม
ส่งผลกันมันนุ่มนวลมากเลยอร่อยกินกับข้าวพอดีเลย
ค่ะ
จริงป่ะ
จริงๆคุณต้องลองกินคู่กับข้าวอะครับที่แบบ
เหรอ เอาเขาหน่อยก็ได้เอา
นิดนึงมันจะแบบ
กับข้าวโอเค
ได้เอา
อร่อย
ผมว่าต้องใส่น้ำปลาพริกอย่างที่เขาบอกหน่อยนึงอยากรู้ไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้นุ่มนวล
อืม
โหเผ็ด
พริกแกงเขาดี
โอ้โหพริกแกงแรงมาก
พริก
พริกแกงดีครับคุณผู้ชม
แกงดีอ่ะ
คืออันเนี้ยอย่างหนึ่งที่
โอ้โห
คุณทรายทำให้ทุกคนได้เห็นนะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่า คนทุกคนเกิดมาครับไม่มีใครที่ไม่เจอปัญหา
ครับ
ถูก
ลองคิดสิครับว่า กับคนคนนึงที่อยากทำอาหารสักมื้อหนึ่ง อยากทำอาหารสักชนิดหนึ่งแล้วเพื่อนบอกถูกที่อย่างที่อย่าง สุดท้ายวิธีการทำกระทงเขาก็ไม่บอกอ่ะในเมื่อไม่บอกก็ไม่เป็นไรฉันก็ทำอย่างอื่นได้ เนี่ยจุดนี้อยากให้คุณผู้ชมลองเอาไปคิดดูนะฮะคนทุกคนครับมันมีปัญหากันทุกคน
ใช่
นะครับลองตั้งสติ และคิดนะครับหาทางออกให้เจอ
พูดดี
นะครับถ้าคุณหาทางออกไม่เจอ ให้คุณไปออกทางเข้า
โอ้โห
เข้ามาทางไหนก็ไปออกทางนั้น
เออ
โอ้ตายแล้ว
ครับ
อร่อยอร่อยมากคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะเจอกันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
นะอร่อยอร่อย
ห่อหมกทะเลย่างผมไม่ผิดหวังเลยว่าทำไมคนถึงมาซื้อ แล้วซื้ออีก
ใช่
ค่ะ
ผมเข้าใจแล้วเพราะว่านี่พูดตรงๆนะครับ
ค่ะ
คุณขายเท่าไหร่เนี่ย
60 บาทค่ะ
60 บาทผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่า
โอ้โห
ค่ะ
เขามาเขาได้รสชาติเต็มเปี่ยมเขาได้รสชาติแล้วกินกับข้าวกินอะไรไม่ใช่ว่าอันหนึ่งนี่เท่ากับกินคนเดียวนะมันกินได้หลายคนเลยนะเพราะมัน
ใช่
ค่ะ
รสชาติเต็มปากเต็มคำมากๆของทราย
ใช่ ค่ะค่ะ
ใช่
นี่น้ำลายยังโทษนะครับไม่ได้หยาบน้ำลายยังออกอยู่เลยนะครับเพราะพริกแกงเขาเนี่ยทำเองป่ะพริกแกง
เนี่ย มันกำลังพอดี
ค่ะ
โอ้โหมันอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุภรนันท์ขอขอบคุณร้านกระเพาะปลาเยาวราช by ทราย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆมัน by คุณทรายนะ
บายคุณทราย
ค่ะขอบคุณค่ะ
by คุณทรายแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาท่านไปครัวคุณต๋อยยกครับ
ครับ
ถ้าท่านอยากกินกระเพาะปลาผมบอกท่านสบายใจได้เลยครับ มีเจ้าเดียวครับ ให้ขายเจ้าเดียวครับ
อืม
ให้ขายเจ้าเดียวอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์เขาขายอยู่คนเดียว
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณ
แล้วคราวนี้ถ้าท่านอยากกินห่อหมกทะเลย่างแบบของเธอ ท่านก็ได้กินแล้ว ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะใช้ไมโครเวฟอุ่นอาหารเราต้องทำอย่างไร
การพรมน้ำเนี่ยมักเป็นวิธีที่ช่วยให้อาหารเนี่ยกลับมานุ่มอร่อยได้อย่างง่ายๆนะครับ
โอเค เอาไปไว้หน้าอาเลยครับผมอาทำด้วย
อ๋อเหรอฮะไม่ต้องครับทองม้วนกรอบกะทิสดโบราณครับ
ไม่
เจ้านี้เจ้าจริงเจ้าแก่เจ้าเก่า
แก่แล้วไม่มีทางเหลือ
อร่อยมากหอมจริง
ของเธออร่อยจริงๆครับ
10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ